อ๋อมีอูฐด้วยเหรอ อูฐนอน อูฐ อูฐด้วย
骆驼
อ๋ออากาศร้อนนะ
骆驼就是一个
นก
这是我上马的，
นกกา
在出钱呗。哦，这开车子转转。
นี่นี่
那骑上那个。
หมาลาย มันนกนี่ก็นี่ก็นกอะไรอ่ะ อ๋อมีชื่อบอก ขามันยาวมาก
那不长颈鹿啊，拉拉拉拉拉那那你你小姨我在那看那那不去看那长颈鹿去，为的东西他起来记记得吧？记不记得？
อ๋อนกกาบบัว นกกาบบัวครับเต็มเลย
我们一起去的四个人，记得吗？
ม้าลาย เต็มเลย นกมาลาบูสโตก อ๋อนี่ไง มาลาบูสโตก เต็มเลยอ่ะ โอ้ยอยู่ในโดนเต็มเลยอ่ะ สวย ต้นอะไรวะต้นมะขามเทศนะ
他这个对，你那个这个大的地方在走，小不个谁把它
แล้วแล้ว เมื่อกี้มาให้อาหารยีราฟไง
那那是不是长的那个了？再看那个了，好长吗？
เต็มเลย เคยขับรถเข้ามาเที่ยวสิบปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้เอารถมาไอ้นั่งรถไฟฟ้ามาแล้วมาต่อแท็กซี่ เต็มเลย นี่นะ โนโนเดินกลางถนนเลยไหม ม้าลาย ม้าลาย อืม อืม
不是想买，买上不是养的买。
哦，我主要要买一个嘞。
ซื้อบัตรเข้าชม
长得蛮肥呀，你吧？
สัตว์แปดร้อยแล้วก็ค่ารถ
长长得好肥。
เข้ามาอีกหนึ่งร้อยนะครับทั้งหมดเก้าร้อยแล้วไปเสียค่าชมยีราฟอีกสองร้อยข้างในเขาจะให้อาหารมาถังหนึ่งส่วนดูสิงโตต้องเสียเพิ่มอีกเจ็ดร้อยเนี่ยเลยไม่ได้เข้าไปดูจะถ่ายรูปไอ้ลิงอุรังอุตังตั้งห้าร้อยเอ้ยไอ้ลิงอุรังอุตังเจ็ดร้อยสิงโตห้าร้อย
往上在这塞钱呗。
อืม
啊？
นี่ยีราฟเต็มเลยเนี่ยเมื่อกี้มาให้ยีราฟยีราฟอ่ะตรงนี้เต็มเลย
哪儿
เดี๋ยวจะมีเสือด้วยนะเดี๋ยวห้ามให้อาหารสัตว์อันตรายเขามีป้ายบอกวันนี้ว่าวันจันทร์วันธรรมดาเนี่ยแต่ราชการเขาหยุดวันนี้พรุ่งนี้วันเฉลิมพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งอ๋อเป็นแรดนะข้างหน้าเป็นแรดนะ
你跑着看看呀，好好看看。这是稀有人，这是不对啊，
แรดขาว
这是稀有人，这是真，
อ๋อนี่ไงแรดขาวนี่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 แรดแรดขาว
这是真的，这是稀有真的，看到吗？动看到这个一群的没？你哪家的？我家的。稀有头不一样啊。
ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นกวางป่าอิมพาลาแบ็คบัคนินนินไกพวกตระกูลกวางอ่ะ
这不想走啊。
เป็นกวาง กวางโอ้ห้ามให้อาหารนั่นเต็มเลยนอนเต็มเลยอ่ะ
别把是不原来的那个名字叫啊，也容易找不到。那那小小的，那那小小的。
อืมอ๋อนี่หว่า
没有其他的。
ห้ามลงจากรถนะครับ มีป้ายบอกอันสัตว์อันตราย ตัวอะไรโอ้นี่โอ้ยขาวเบ้อเร่อเลยตัวอะไรไม่รู้น่ะ คล้ายวัววัวกระทิงนะ
有啊，
นู่นเนี่ย
也是是别是我的，好子啊。
ซาฟารีเวิลด์พื้นที่เขาเยอะมากเลยโอ้โหใหญ่มาก ไม่รู้กี่พันไร่เนี่ย มาเที่ยวรอบที่สามแล้ว เว้นจาก ห่างจากรอบที่สองประมาณสิบปี มาครั้งแรกกับครั้งที่สองเอาเอาขับรถมา มาเที่ยวกับน้อง กับญาติกับน้องกับแม่
两个脚噻。
โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่ซาฟารีเวิลด์แนะนำมาเที่ยวนะครับ